แม่สถานที่แห่งนี้มันช่างเหมาะแก่การที่ฉันจะอาศัยอยู่จริงๆ สวัสดี ฉันอัลฟา R Edition ฉันไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์แบบ 100% หรอกนะ เพราะฉันถูกสร้างขึ้นมาโดยชายหนุ่มคนหนึ่งที่เอาพรรคพวกของฉันมารุมยำและกลายเป็นฉันเพียงตัวเดียว แล้วเขาก็ขายฉันให้กับไอ้โง่ตัวหนึ่งและฉันก็ได้มาอยู่ที่แบบนี้เนี่ยแหละ และจากประสบการณ์ของฉันที่เจออะไรมาอย่างมากมาย จากการได้เพียงเห็นแค่โต๊ะเครื่องมือนี่ ก็บ่งบอกได้เลยว่าเจ้าของใหม่ของฉันนั้นมันเป็นไอ้พวกบ้าแกะลอกสุดๆ กูซื้อพวงกุญแจมาฝากมึงว่ะ จาก JKF เลยนะเว้ย อยากได้เปล่า สนใจเปล่าสำหรับฉันแล้วการถอดเปลี่ยนอะไรนั้นเป็นเรื่องปกติมากเลย จะเปลี่ยนแขนเปลี่ยน star เปลี่ยนปรับคอนเปลี่ยน spool มันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากสำหรับฉัน ฉันชินแล้วล่ะเฮ้ยของดีเลยนะเพื่อนเอาเปล่ากูสากดมา เดี๋ยวกูแบ่งให้มึงอันนึง กูให้ราคาทุนเลยเพื่อน ของดีแบบนี้
ใครก็ได้
บ่อยๆอย่ารอช้าต้องมารีบจัดเว้ยเนี่ยเพื่อนทำจำกัดด้วยนะ
ฆ่ากู
ต้องจัดแล้วเปล่า ไอ้มึงทำบ้าอะไรของมึงวะ ไอ้เหี้ยของกากาโอ้ว่าไงสุดหล่อนายเป็นรุ่นใหม่กว่าฉันนี่แม่แต่งซะเต็มเลยนะพ่อหนุ่มที่นี่วิเศษจริงๆถ้าให้เปรียบเทียบจริงๆฉันก็อายุเยอะกว่านายอะนะและก็แก่กว่านายด้วยเพราะฉะนั้นนายจะต้องเรียกฉันว่าคุณน้าหรือคุณลุง
เพิ่งเข้ามาใหม่เหรอครับ
ใช่แล้วแน่นอนที่นี่เจ๋งเป็นบ้าตั้งแต่ที่ฉันย้ายบ้านมาเนี่ยที่นี่เจ๋งสุด
งั้นจงรู้ไว้เรื่องหนึ่งนะครับไอ้แก่ที่นี่ไม่แบ่งอายุชนชั้นวรรณะรู้ไว้ซะด้วย
เฮ้ยแต่อยู่ที่นี่ก็ต้องมีกฎเกณฑ์กันหน่อยสิวะทำไมมีกฎเราก็ไม่ต่างกับหมา
กฎที่นี่มีแค่ข้อเดียวเท่านั้น
ข้อเดียวที่ว่าของมึงคืออะไรวะฮะไอ้หนุ่ม
เพราะที่นี่คือ JKF
ไม่เห็นต้องทำให้มันยิ่งใหญ่เลยเนี่ย
คุณเห็นไอ้หมอนั่นไหม
คิดเอาเองนะครับ ว่าผมเกย์ขนาดไหนนะครับเมื่อก่อนครับ
มันก็แค่ไอ้หนุ่มอเมริกาคนหนึ่งแล้วมันทำไมวะ
ไม่คุณ R Edition คุณลองมองที่เขาดีๆสิ
พี่จ๋า น้ำจะแตก
แต่ก่อนผมก็เป็นเหมือนเขาเนี่ยแหละแต่แล้วเจ้าของเราก็ร้อนวิชาขึ้นมาพวกเราทุกคนมีความฝันเราอยากเกิดใหม่ในแต่ละครั้งเจ้าของเราเขาไม่ยอมทิ้งเราไปง่ายๆเขาอยากให้เรานั้นเป็นรอกที่ดีที่สุดไม่ว่าจะต้องพังสักกี่ครั้งมีปัญหาสักกี่หนเขาก็จะพาพวกเรากลับขึ้นมาในจุดสูงสุดอยู่เสมอก็เพราะอย่างนี้ไงเราเลยไม่มีคำว่าแก่ JKF เป็นมากกว่ารายการตกปลาหรือแบรนด์ขายสินค้ารับ service รอกแต่มันหมายถึงชีวิตของนักตกปลาที่ไร้ซึ่งพันธนาการ
มึงดูหนังมากเกินไปละการที่มึงอยู่ที่นี่เนี่ยกูว่ามึงหลอนแล้วล่ะ
งั้นผมถามอะไรหน่อยสิคุณ R Edition
คุณจะอยู่หรือคุณจะไปถามโง่ๆไหนๆกูก็มาอยู่นี่แล้วและที่นี่ก็วิเศษมากๆกูจะอยู่นี่แหละ
เป็นคำตอบที่ดีมากครับ
กูว่านะตั้งแต่กูมาอยู่นี่ได้สักพักเนี่ยกูรู้สึกว่ามึงเนี่ยน่าจะแปลกสุดแล้วกูเห็นคนอื่นเนี่ยเขาอยู่กันเฉยๆปกติไม่มีอะไรมีแต่มึงเนี่ยแหละแพร่มอะไรอยู่คนเดียวก็ไม่รู้ ได้โปรดนะครับพี่อย่าเอาเฟรมกลางหรืออะไรผมไปเลยนะครับผมอยากเป็นแบบนี้ผมไม่อยากขาดความเป็น original ของตัวเองได้โปรดเถอะอย่าเอาไปเลย
เฮ้ยไม่ได้บอสกูจ่ายตังค์เลยเว้ย
คือผมไม่มีอะไรพี่เอาหรอกครับแต่บอสกูจะเอาเฟรมกลางมึงว่ะ มึงพลาดเองที่เกิดมา33มิล กูสัญญาว่ามันจะไม่เจ็บ
อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
เรียบร้อยแล้วครับลุงได้เฟรมกลางหล่อเท่มาแล้ว เยี่ยมมากกูถามจริงๆเหอะมึงโดนยำอะไรจนมึงเพี้ยนไปแล้วหรือไงวะฮะเพราะว่าถ้ามึงขาดอะไรดีๆไปแล้วก็กูสามารถสละให้มึงมึงแลกกับกูก็ได้นะกูยอมเสียสละให้มึงก็ได้ไอ้หนุ่มน้อย โยโยโยดูพ่อหนุ่มคนนี้สิครับเขามาจากไหนกันเนี่ยพวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันวะเราจะทำให้คุณหล่อขึ้นไงคุณ R Edition โอ้ไม่สิเพราะหลังจากนี้คุณจะเป็นโคกะ ทักทายเพื่อนใหม่ของคุณสิครับไอ้พวกเวนพวกมึงรับงานสีอย่างนั้นเหรอวะเฮ้ยอย่าทำให้เสียเวลาเลยนะเรามาเริ่มงานนี้กันเลยดีกว่าฉันไม่ได้มีเวลาทั้งวันหรอกนะโอ้ยตายเหอะกูโคตรชอบเวลานี้เลยว่ะเพื่อนลุงอัลฟาว่าไงครับระเบิดมันซะแล้วก็เอาอะไหล่เท่ๆกับเทพๆใส่ไปให้มันด้วยมาลุยงานกันเลยเพื่อนไอ้ยอย่านะเว้ย JKF จงเจริญ
โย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 ฮัลโหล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 อาราบานอ่ะสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะก็เป็นวันที่ผมเนี่ยเฝ้าหน้าเฝ้าตารอมาอย่างยาวนานนะฮะก็คือการที่รอกตัวใหม่ของผมนะฮะจะทำการจดประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยในวันนี้นะฮะวันนี้นะฮะผมได้ทำการสั่งอะไรมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็พร้อมที่จะให้กำเนิดเจ้ารอกตัวใหม่ของผมนะฮะคุณลุงนะฮะ Alpha R Edition นะฮะที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างสุดโหดนะฮะสุดโหดสุดเหวี่ยงนะฮะในตอนนี้นะวันนี้นะฮะสิ่งที่ผมซื้อมาค่อนข้างจะมีมูลค่าหลักพันรอกที่ผมจดประกอบวันนี้นะฮะมันจะคุ้มค่าหรือไม่นั้นมันอยู่ที่การใส่ลูกเล่นแล้วก็ใส่ของเท่านั้นเลยมาเท้าความกันเลยนะฮะหลังจากที่ผมได้ทำการซื้อตัวนี้มาแล้วก็เอาไปลองเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับประสิทธิภาพของเขาการใช้งานของเขาในแบบตอนซื้อมาเริ่มต้นก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะเอาเข้าจริงมันดีเลยแหละดีโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะภายในมันสุขภาพดีนะภายนอกมันอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างก็ไม่เป็นไรว่ากันไปนะฮะแต่อย่างว่านะฮะผมมันเป็นพวกมือบอลอยู่แล้วแล้วก็มีอะไรทำได้ผมก็จะทำนะฮะตอนแรกนะครับรอกเนี่ยใช้เฟรมกลางของ R Edition นะฮะก็คือเป็นเจ้าตัวนี้นะโฟกัสดีไอสัตว์นี่นะฮะก็จะใช้เป็นเจ้าเฟรมกลางตัวนี้เป็นตัวแบบทรงเก่านะฮะที่จะเป็นรูเล็กๆ2รูนะฮะมันจะไม่ใช่เหมือนตัว Alpha ตัวใหม่ๆที่จะเป็น2รูแต่ว่ามันจะใหญ่ขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนมันครับตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนเฟรมนะฮะเฟรมกลางของเขานะฮะให้กลายเป็นไดว่าโคกะนะฮะเป็นเฟรมกลางที่โคตรจะสวยนะฮะมันจะเป็นรูแบบยาวๆลงมาเลยนะฮะนี่โคกะเนี่ยจะเป็นเฟรมกลางตัวหนึ่งที่ สีอึดอึดมากนะฮะอึดกว่ารุ่นเก่าๆนะถ้าเอาเข้าจริงๆนะและที่สำคัญมันสวยนะฮะแต่เดิมๆของไดว่าโคกะเนี่ยเขาจะเป็นรอกงาน jigging นะฮะซึ่งผมเนี่ยก็เพิ่งรู้ได้ประมาณเดือนก่อนละเดือน2เดือนก่อนละตอนแรกผมคิดว่าโคกะเนี่ยมันเป็นรอกตีเหยื่อปลอมทั่วไปอะไรประมาณนี้แต่ผมไปดูสเปคผมเห็นแล้วว่า spool มันแปลกๆมันเคยมีคนเอา spool โคกะมาขายนะฮะแล้วผมเห็นว่ามันไม่มีถ้วยไม่มีอะไรผมก็เลยไปลองดูข้อมูลแล้วก็ลองดูเกี่ยวกับเดว่าโคกะมามากมายทีนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่าเอ้าเราก็นึกว่ามันเป็นแบบถ้วยมันหน่วงด้วยแม่เหล็กอะไรระบบแม่เหล็กของมันอะไรประมาณนี้ผลปรากฏว่า <laughs> ไม่ใช่อะผมก็เลยไปซื้อเฟรมกลางเจ้าโคกะมานะครับแล้วเป็นสภาพที่ NOS มากๆนะฮะ NOS หมายถึงใหม่และสวยมากๆนะฮะตัวนี้คือริ้วรอยผมมองไม่เจอเลยนะฮะว่ามันอยู่ตรงไหนหาริ้วรอยไม่เจอเลยตัวนี้นะฮะผมก็ได้มาในราคา950นะครับรวมส่งนะสำหรับเจ้าเฟรมกลางโคกะพร้อมกระจังหน้านะฮะนี่กระจังหน้าเขานะมันก็จะใส่อยู่อย่างงี้ได้เฟรมกลางโคกะมานะฮะพร้อมกระจังหน้าแถมยังมีคานลายไกด์ด้วยนะฮะเขาแถมมาให้ด้วยนะชุดนี้เลยนี่ทั้งชุดมาแบบนี้เลยนะฮะของโคกะที่ผมได้มาผมก็โอเคได้มาในราคาที่ดีนะฮะพ่อค้าเขาแบ่งมาให้ผมนะถอดจากรอกแบบสภาพดีเลยนะรอกสภาพดีมากนะถอดระเบิดออกมาเลยแล้วก็เอามาขายให้ผมเลยนะฮะแล้วก็ผมสั่งชุดเบรกนะครับผ้าเบรกของ TDZ นะครับเป็นชุดผ้าเบรกที่จะหนึบแล้วก็เนียนนะฮะสำหรับเจ้าผ้าเบรกตัวนี้เสียวแน่นอนนะครับผมเคยจับรอก TDZ มาแล้วบอกเลยว่าเจ๋งจริงเบรกมันนะและที่สำคัญนะครับผมได้ทำการทำสีฝานะฮะอันนี้ก็จะเป็นฝาทรงใหม่นะครับของ Daiwa Alpha นะฮะ Alpha 105นะฮะก็คือตัวเก่าผมเลยส่วนอันนี้ก็จะเป็นฝาของ R Edition นะฮะตัวเดิมเลยนะฮะมันจะเป็นฝาแบบไม่ใช่ฝาดำนะไม่ใช่เนื้อดำมันจะเป็นเนื้อแบบครีมๆนะฮะเอามาทำสีใหม่นะฮะเป็นสีแดงนะครับเป็นแดงธรรมดานะแดงสดๆนะและที่สำคัญนะครับฝาทรงใหม่ของผมนะผมได้ทำการใส่คอปล่าไปด้วยนะครับเป็นสีดำคุณจะสังเกตได้ถึงมันจะมีความดำมันจะเป็นดำๆอยู่ตรง ปรับคอนนะใส่ตรงนี้นะฮะความสวยงามก็จะเพิ่มขึ้นมานะฮะมันก็แค่สวยแค่นั้นแหละไม่มีอะไรนะลำนี้เป็นธีมดำแดงนะฮะสเปคของรอกเราก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วผมก็ซื้อของแต่งมาอีกนิดหน่อยนะฮะของเลสตูดิโอนะฮะก็จะเป็นคานของไกด์นะฮะนี่คานลายไกด์นะฮะสีแดงนะฮะกับปิดเขาควายนะครับเป็นของเลสตูดิโอเหมือนกันนะฮะเป็นสีแดงนะฮะเข้าธีมกับรอกเลยตัวนี้ทีนี้เราก็เหลือแต่ประกอบรอกแล้วนะฮะส่วนในเรื่องของแขนแต่งเนี่ยผมก็ยังจะใช้แขนเดิมนะครับกับสตาร์ก็ยังเป็นอันเดิมนะผมรู้สึกว่าอันเดิมเนี่ยสวยนะฮะอย่าลืมอีกอันหนึ่งนะฮะแป้นกดนะครับเป็นแป้นกดเนื้อดำนะผมสังเกตแล้วมันเป็นเนื้อดำแต่มันแค่พ่นแลกเกอร์นะฮะเพื่อแปะสติกเกอร์ decal คำว่าเมกาแบดนะฮะในส่วนต่อมานะฮะก็เราจะทำการประกอบรอกครับผม คุณปู่ของเรานะฮะจะได้เกิดใหม่กลายเป็นสุดหล่อสุดเท่แล้วนะฮะไปลุย ในส่วนของตัวหนอนเนี่ยไม่ต้องทาเยอะนะฮะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่รับ damage เต็มๆเวลาไปตกปลานะฮะเจอน้ำเจอฝุ่นเจออะไรถ้าคุณใส่ไปเยอะนะฮะมันก็จะกลายเป็นคราบก้อนใหญ่ๆนะใส่พอลื่นๆก็พอแล้วนะฮะเรียบร้อยแล้วก็ยัดลงไปใส่ตัวล็อกนะฮะเราก็จะทำการล็อกเจ้าตัวหนอนแล้วนะฮะ ปึ๊บในจุดนี้นะฮะขันปิดขอควายเนี่ยไม่ต้องแน่นฮะถ้าจะขันไม่ให้เป็นรอยนะฮะเอาทิชชู่รองนะฮะแล้วก็ใช้ไขควงนะครับค่อยๆขันเข้าไปตึงมือก็พอนะฮะขอควายไม่ต้องขันแน่นนะครับแค่ตึงมือโอเคเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ทดสอบดูฮะว่าฝืดไหมตอนหมุนนะฮะนี่ก็จะเป็น ตัวหนอนรอบสูงนะถึงว่าทำไมหมุนแล้วสนุกสนุกตัวนี้เบรกตัวเล็กกดเบาปึ๊บเรียบร้อย อย่าใช้น็อตเดิมนะฮะ ยึดน็อตครับตึงมือก็พอฮะไม่ต้องขันแน่นนะน็อตขาวมันก็สวยดีว่ะน็อตเดิมก็สวยอีกแบบนะเนี่ยแบบมันดูแบบตัดกันดี เอาละครับท่านสุภาพบุรุษและตอนนี้รอกตัวใหม่ของทาง JKF ของเราน้องใหม่ที่เพิ่งเกิดก็เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอินเสิร์ตมา
Tocando, tá tocando, tocando, tá tocando, tocando. Desse jeito me excita, ela senta na pica, rebola na pica, de quatro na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  pica na pica, ela
นี่นะฮะได้ว่านะฮะเราต้องเรียกว่าโคกะแล้วนะเราเรียกว่าอัลฟาไม่ได้แล้วเพราะเขาเป็นเฟรมกลางโคกะแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะรอกก็เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์ 100% นะฮะอาการต่างๆนะฮะที่เป็นปัญหาจุกจิกหรืออะไรที่จะพบเจอบ่อยๆกับรอกตอนนี้ไม่มีนะฮะเป็นเดิมๆเลยนะเพียงแค่เปลี่ยนพวกชุดเบรกชุดอะไรเป็นของ TDZ นะฮะดูถึงความลื่นของแขนฮะ เป็นไง ดู โอ้โหกอมันฮะตัวนี้บอกเลยรอบ 7.2 นะฮะเล่นสนุกแน่นอนตัวนี้ก็สวยมากนะฮะรู้สึกว่ามันสวยมากสวยสำหรับผมมากสำหรับท่านนะฮะผมไม่แน่ใจว่าคิดเห็นกันยังไงนะแต่สำหรับผมตอนนี้คือมัน perfect มากนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ไกด์ดำด้วยนะฮะลมดำเอานะตัวนี้นะเป็นกดสวยๆนะฮะลายไกด์แดงนะฮะสตาร์ไซออนสีดำนะฮะปรับคอนแดงนะแขนเดิมแค่นี้ก็ดุนะฮะ เดิมๆแบบนี้สวยจะตายนะฮะเอาละครับนานาทุกท่านหลังจากที่ผมทำการประกอบรอกเสร็จนะครับโหลดสายเข้าไปใหม่แล้วก็ประกบเข้ากับคันเบ็ดนะครับตอนนี้รอกก็ออกมาได้โอ้โหแจ่มแมวมากครับเซตอุปกรณ์ตึงๆนะฮะของผมในอนาคตที่จะใช้ในการตกเจ้าปลาช่อนปลาชะโดนะฮะตัวนี้เลยนะฮะกับไดว่าโคกะนะสีดำแดงนะฮะโทนดำแดงนะฮะไอ้นี่สีทองเนี่ยเพจสีทองตัดกันดีนะฮะสวยงามจริงๆครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะของผมนะเป็นน้องใหม่ใน JKF ที่รู้สึกว่าตั้งแต่ซื้อรอกมานี่แล้วประกอบหรือว่า custom ขึ้นมาเนี่ยตัวเนี้ยจะโอเคสุดแล้วก็ราคางามมากเบื้องต้นนะฮะสำหรับรายการที่ผมทำไปก็คือผมซื้อรอกมาในราคา 2,500 นะฮะอีก50 บาทเป็นค่าส่งนะฮะแล้วก็แป้นกดอีก150นะฮะจากเจ้าเดียวกันนะรวมกันก็กลายเป็น 2,700 ถ้วนนะฮะสำหรับในส่วนของการปรับแต่งในอนาคตผมก็ไม่รู้ว่าจะปรับแต่งอะไรมันนะฮะส่วนตัวก็ยังคิดไม่ออกนะฮะส่วน knob นี่ก็อาจจะใช้ knob เดิมไปก่อนนะฮะถ้าจะเป็น knob แต่งก็คงจะเป็น knob ก๊อกไปเลยนะทรงไม่ก็เป็น SLP ไปเลย SLP แบบตัวแบบใหญ่ๆนะเหมือนทรงแบบซิลเลียนนะฮะซึ่งเห็นคนเอามาขายอยู่แต่ว่าผมยังไม่กดนะใจลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหมเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะแพงนะครับซื้อ knob นี่ขนาดมือ 2 ที่ผมดูเอาไว้มันราคาประมาณพันกว่าๆเลยนะเกือบ 2,000 เลยมือ 2 นะแค่ knob นะผมก็เลยคิดว่าการซื้อ knob ราคาแบบเป็นพันขนาดนั้นมันก็ ค่อนข้างจะแรงนะฮะขนาดไอ้ RCS ที่ผมซื้อมานะฮะผมได้มาในราคาพันถ้วนนะผมยังแบบแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะคือบางที knob แต่งรอกนี่มันก็แพงเหมือนกันนะอะไหล่รอกบางตัวมันก็ค่อนข้างจะแพงอาจจะมีสาเหตุด้วยว่าปีลึกหรือคนนิยมเล่นกันหรือผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมมาทีหลังนะฮะผมเป็นนักตกปลาที่เพิ่งมาใหม่นะผมไม่ทันยุคไทยสยามนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะแต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่มุ่งมั่นนะฮะแล้วก็พยายามเรียนรู้เกี่ยวกับวงการนี้นะครับวงการตกปลาว่าจะเป็นศาสตร์ในการตกนะฮะหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในสมัยก่อนนะฮะผมพยายามเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจมันเสมอนะฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็มาประกอบรอกให้ดูแล้วก็ได้มาแล้วสำหรับรอกตัวใหม่ของผมนะฮะฝากกบยางพาเจ๊งนะฮะรุ่นดูโอไว้ด้วยนะฮะและก็มีรุ่นแบบเดี่ยวด้วยนะฮะและที่สำคัญครับเสื้อ JKF มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะฮะ Official ของ Jackkiy หรือว่า Facebook และไลน์ส่วนตัวของผมนะครับฝากพวงกุญแจ JKF ด้วยครับผมและที่สำคัญและก็หมวก JKF ครับแหมหลายรายการเหลือเกินนะที่กูจะขายเนี่ยนะฮะก็ของทุกอย่างตอนนี้คือมีครบหมดเลยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรกูไม่บอกมึงหรอกไป
Aquela.